อ่านแล้วเหรออ่านแล้วเหรอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vanilla Macaron Tarot กับแม่หมอ YANI ค่ะ เย้ วันนี้ background ก็จะแปลกหน่อยเนาะแต่ว่าแม่หมอว่ามันสวยดีอะมัน green ดีก็เลยเอาเอามาฝากทุกคนนะคะก็เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่อ่านพลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมเนาะก็ขอนิดนึงนะคะใครสนใจอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอตอนนี้เออแม่หมอเปิดรับนะ rate ตอนนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สามสิบหก นาทีจนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะก็จองไว้ก่อนก็ได้เนาะจะได้ rate นี้นะถ้าใครสนใจก็ทักแม่หมออุ้ยน้องเหมียวทักแม่หมอมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีพี่แอดมินช่วยจัดคิวเนาะโอเควันนี้ อ่านไพ่กันเลยดีกว่าวันนี้แม่หมอจะใช้เป็นไพ่สองสำรับนี้นะคะในการอ่านคำทำนายอ่านพลังงานอ่านข้อความให้กับทุกๆคนเนาะแม่หมอไกลไปไหมคือตอนเนี้ยเอาจริงๆนะแม่หมอ มีไมค์ใหม่แล้วเชื่อไหมว่าถ้าสมมติแป๊บหนึ่งเมาก่อนถ้าสมมติว่าแม่หมอเดินไปนู่นไหนกี่เมตรก็ไม่รู้อะทุกคนก็ยังจะได้ยินแม่หมออยู่แต่ทุกคนจะไม่ได้เห็นหน้าแม่หมอเนาะก็เอาเป็นว่าก็เห็นหน้ากันนิดนึงแหละนะ โอเค โอเคโอเคต่อต่อต่อมา วันนี้เดี๋ยวแม่หมอขอขยับกล้องนิดนึงนะ วิ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู keyword กันก่อนดู keyword กันก่อนว่าวันนี้เรามาพูดเรื่องเวทมนต์กันดีกว่าไหมว่าแต่ละคนมีเวทมนต์อะไรในตัวเพราะว่าไพ่สำรับเนี้ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเวทมนต์นะคะเวทมนต์เป็นสิ่งที่แบบ เออตอนเด็กๆอ่ะเราจะชอบได้ยินนิทานใช่ไหมนิทานพวกซินโดเรลเออซินเดอเรลล่าหรือว่าแบบ อะไรต่างๆที่มันเป็นเวทมนต์อ่ะแล้วแม่หมอชอบมากเลยทุกคนมีนิทานหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ตัวเองประทับประทับใจบ้างไหมที่มันแบบออกเป็นแนวไซไฟนิดนึงอ่ะมาเล่าให้กันฟังได้นะ โอเคยังไม่ได้ขออนุญาตขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะแม่หมอขอดูแม่หมอขอดู keyword วันนี้หน่อยนะ I can let go of what I no longer need โอเคแม่หมอเข้าใจแล้ววันนี้ อู้คุณ ดูไพ่นะมันดูเป็นแบบมีมิติมากๆเลยอะสวยไหมสวยมากๆนะคะวันนี้ไพ่เวทมนต์ของเราอยากจะออกมาบอกให้แม่หมอบอกพวกคุณว่า ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยมือแล้วในสิ่งที่จะต้องปล่อยถ้าแม่หมอพูดว่าคุณจะต้องปล่อยมือเรื่องนั้นแล้วอ่ะคุณจะรู้ทันทีว่ามันคือเรื่องอะไรนะมันจะเป็นเรื่องแรกที่มันผุดเข้ามาในใจคุณมันจะเป็นเรื่องแรกที่ผุดเข้ามาในสมองคุณ คนที่เข้ามาดูชิปมาดูคลิปนะมาดูคลิปในวันนี้นะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องปล่อยมือจากมันนะแม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่จะต้องดูคลิปตัวเองเหมือนกันเอาจริงๆแม่หมออะทำคลิปใช่ไหมแล้วแม่หมอก็ดูคลิปตัวเองเหมือนกันนะไม่ใช่แบบทำให้แต่ให้คนอื่นดูอะแม่หมอก็ชอบดูคลิปตัวเองเหมือนกัน <laughs> ใครเป็นบ้างไหมเออนั่นแหละคือตอนนี้คุณ มันมีบางอย่างในชีวิตคุณที่จะต้องเดินออกไปจากชีวิตคุณแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้สร้างประโยชน์มัน มันน่าจะให้โทษด้วยซ้ำนะคะมันอาจจะทำให้พลังงานคุณลดลงมันอาจจะเป็นสิ่งเก่าที่คุณเหมือนกับโต เหมือนคุณใช้ชีวิตไป คุณเติบโต คุณเรียนรู้ชีวิต แล้วสิ่งสิ่งนั้นมันมันไม่เหมาะสม ไม่คู่ควรกับคุณแล้วนะคะ ตอนนี้จักรวาลอยากจะออกมาบอกเป็น keyword ว่าให้ปล่อยมือในสิ่งที่มันไม่จำเป็นนะ ในสิ่งที่ไม่จำเป็นในสิ่งที่ มันควรที่จะปล่อยอะแม่หมอแม่หมอรู้ว่าคุณเข้าใจว่าแม่หมอพูดถึงอะไรนะ คือ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันในชีวิตในการที่จะเข้ามาในชีวิตเราในการที่จะออกไปในชีวิตเรานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันโอเคณเวลาที่มันเข้ามาแล้วนะ แต่เราไม่สามารถยื้อให้ทุกอย่างอยู่กับเราได้ เพราะว่าสิ่งใหม่ๆก็รอเราอยู่เหมือนกันนะคะ การที่สิ่งใหม่จะเข้ามาในชีวิตเราได้เนี่ย คือเราต้องอนุญาตให้สิ่งเก่าเดินออกไปด้วยไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ให้สิ่งใหม่ในชีวิตนะคะ ตอนนี้แม่หมอมองว่าสิ่งเก่าๆที่คุณพยายามยื้อพยายามรั้งเอาไว้เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณนะ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจักรวาลก็บอกว่าเออให้เคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะเผื่อของใหม่ของดีกว่าจะเข้ามานะ ขออีกอันหนึ่งแล้วกัน เนี่ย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 ทุกคนมันเป็นเรื่องของการ let go ทั้งสองทั้งสองใบเลย เนี่ย กวาด ถึงเวลาต้องกวาดละ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ ถึงเวลาที่จะต้องกวาดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะใกล้ มันจะใกล้หมดปีแล้วนะ พยายามที่ เคลียร์ เคลียร์ใจ เหมือนกับตัด ตัดบทอะตัดเชือกว่าโอเค ให้เรื่องนี้จบเท่านี้ ให้เรื่องนี้มันจบที่ปีนี้ ให้เรื่องนี้มันจบที่เดือนนี้นะ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองหรือว่าเรื่องของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ความผิดพลาดนะ เพราะว่าไพ่ความผิดพลาดขึ้นมา ความผิดพลาดของตัวเองนะ หรือความผิดพลาดในการตัดสินใจคราวนั้นที่มันยังส่งผลถึงตอนนี้นะคะ ไม่ว่าการที่จะ งานการเลือกใครเข้ามาในชีวิต หรือว่าการที่คุณตัดสินใจยังไงอะที่คุณรู้สึกว่าคุณ regret คุณรู้สึกเสียใจว่าเออทำไมเราตัดสินใจไปอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะ หนึ่งเลยนะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็เดินออกมาสองก็คืออะไรที่มันไม่เหมาะสมกับคุณแล้วนะตอนนี้นะมันอาจจะเหมาะสมนะตอนนั้น แต่ตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะสมแล้วนะคะ พยายามเคลียร์พลังงานนั้นออกไปนะ เราอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องตัดมันทางกายภาพก็ได้ แต่ว่าในใจเราอะเราต้องตัดเรียบร้อยแล้วนะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น keyword สำคัญที่จักรวาลอยากให้แม่หมอออกมาพูดนะเอ่อ ต้องต้อง ต้องพร้อมเริ่มเริ่มต้นใหม่กับปีใหม่เดือนใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่า ไพ่มันออกมาย้ำสองรอบ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่ามันเป็นข้อความที่สำคัญที่ทุกคนควรที่จะรู้แล้วก็ ปรับไปใช้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะคะ อืมคนที่เข้ามาดูดูอ่านไพ่ส่วนตัวกับแม่หมอแม่หมอขอบอกเลยนะว่าทุกคนพลังงานดีมากจริงๆนะคะ พลังงานดีมากเราแบบแม่หมอแบบตัวแม่หมอเองก็สนุกที่ได้ทำงานกับทุกๆคนนะก็สามารถแบบมามาอ่านพลังงานกันได้ แล้วก็แม่หมอให้ทิปนิดนึง ระหว่างสับไพ่ระหว่างสับไพ่แม่หมอให้ทิปนิดนึงนะถ้าสมมติว่าใครที่ สนใจอ่านไพ่ดูดวงใช่ไหมให้เตรียมคำถามไว้เลยนะให้เตรียมคำถามไว้ มีเรื่องไหนที่อยากจะเคลียร์ใจพลังงานไหนที่อยากจะเคลียร์นะคะ ก็สามารถเตรียมตัวไว้ได้ แล้วก็พอถึง session นะก็เอามา ให้แม่หมอแบบช่วยได้เลยนะจ๊ะโอเคมา วันนี้ไพ่อยากจะมาพูดเรื่องอะไรนะ วันนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็แบบพลังงานดีมากจริงๆนะแม่หมอรู้สึกว่า น่าจะ ดีอะ Two of Swords อ่ะกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างแม่หมอคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ keyword ที่จักรวาลออกมาให้เมื่อตะกี้แป๊บนึงนะพอดีแสงมันน่าจะแยงตาทุกคนแต่แม่หมอขยับคือมันน่าจะเป็นสิ่งที่เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันมาจากไพ่เมื่อตะกี้ที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าคุณจะเลือก พาสิ่งนั้นอะไปต่อ ในชีวิตของคุณต่อไปหรือว่าจะพอแค่นี้ตอนนี้คุณอยู่ในในทางเลือกอะอืมมันเป็นทางเลือกเอาจริงๆไพ่สองดาบนะคะจริงๆใจคุณอะข้างในคุณรู้แล้วแหละว่าต้องเลือกอะไรแต่ว่าเหมือนกับสมองมันยังแบบเอ๊ะกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ จริงๆข้างในคุณอะข้างในหัวใจคุณอะรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรเพราะฉะนั้นฟังเสียงข้างในหัวใจคุณรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับตัวเองนะมันจะต้องดีที่สุดสำหรับตัวเองมันต้องไม่เดือดร้อนคนอื่นนะเราแม่หมอคิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าคำตอบคืออะไรนะคะ เคลียร์มากว่ามีเรื่องที่เสียใจมานะมีเรื่องที่เสียใจมามีเรื่องที่รู้สึกว่าแบบมันไม่น่าจะทำแบบนั้นเลยแม่หมอรู้สึกว่าวันนี้ไพ่ไพ่ออราเคิลเมื่อกี้กับไพ่ ทาโร่เนี่ยมันมันสอดคล้องกันมากๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะแม่หมอมองเห็นว่าคุณเสียใจกับอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้วนะเสียใจอะไรบางอย่างที่มันเป็นอดีต ที่มันไม่สามารถแบบกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะแล้วคุณก็กำลังลังเลว่าคุณจะอยู่ต่อดีไหมถ้าอยู่ต่อคือคุณอยากอยู่ต่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้นะแต่อีกมุมนึงใจหนึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าจุดจบมันเป็นยังไงแต่ที่คุณยังไม่ let go ที่คุณยังไม่ปล่อยอ่ะเพราะคุณคิดว่ามันคงจะเปลี่ยนไหมเออสิ่งนั้นมันจะเปลี่ยนไหมมันคือคุณมองเห็นศักยภาพของการเปลี่ยนแปลงแต่ในขณะเดียวกันคุณก็เห็นในความเป็นจริงว่ามันไม่มีทีท่าที่จะเปลี่ยนเลยนะวันนี้แม่หมออ่านพลังงานได้เยอะมากๆนะคะแล้วคุณเสียใจกับสิ่งที่แบบ เนี่ยสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะอืมฮะแต่ว่าเชื่อไหมว่าในถ้วยที่ล้มเนี่ยมันล้มสามแต่มันตั้งสองแสดงว่ามันยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่มันมีสิ่งดีๆที่คุณยังไม่ได้มองอยู่นะคะคุณอาจจะเสียใจเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณเสียใจมากๆเสียความรู้สึกมากๆแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกลังเลไม่รู้จะตัดสินใจยังไงแต่เชื่อไหมคำตอบมันมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวให้ไพ่มาต่อ เดี๋ยวให้ไพ่มาต่อนะคะ อ่า สิบดาบนะวันนี้ไม่เป็นไรเคลียร์พลังงานด้วยกันไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่หมอเคลียร์ให้นะคะคุณอยากจะบอกแม่หมอว่าเออมันก็สาหัสอยู่จริงๆอ่ะมันสาหัสมันสาหัสมากๆจนแบบคือไม่รู้จะไปต่อยังไงแล้วนะคะแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะคุณอยากไปต่อคุณอยากที่จะนะ move on แล้วล่ะแต่ว่าคุณเหมือนกับมีความหวังอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีความหวังว่าสิ่งนี้เหตุการณ์นี้คนคนนี้เขาจะเปลี่ยนเขาจะเขาจะเลิกทำแบบนี้กับคุณนะแต่ว่าในใจคุณเองก็รู้ว่าอันนี้มันก็คือท่าแท้ของเขาแล้วการที่จะเปลี่ยนคนคนหนึ่งหรือว่าเปลี่ยนสถานการณ์อ่ะมันยากมากคือถ้าจะให้เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนตัวเองอ่ะง่ายกว่าคุณรู้อย่างนั้นเลย ส่งกอดไปให้มา <laughs> อืมไม่เป็นไรนะทุกคนใครกำลังเจอภาวะเครียดอยู่อ่ะนะนอนไม่หลับด้วยใช่ไหมเนี่ย นอนยากนอนไม่หลับนะคะ ไม่เป็นไรนะเราผ่านไปได้ ไม่เป็นไรพลังงานนี้มาถึงแม่หมอแล้วยังไงแม่หมอก็จะช่วยเคลียร์พลังงานให้ดีที่สุดนะโอเคไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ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  อย่างน้อยก็มีแม่หมอแล้วก็มีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะก็ช่วยกันแบบเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยนะคะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเวลาที่เราเจอสถานการณ์เองอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะเราอาจจะมองเรื่องของคนอื่นถ้าสมมติว่าคนอื่นเล่าสถานการณ์เดียวกันให้เราฟังเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออมันก็มันก็แบบเออทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ถ้าเป็นเราเราคงเดินออกมาแล้วแต่พอเราเจอจริงๆอ่ะมันมันออกมายากกว่านะเพราะว่าแบบ ใจอ่ะเนาะใจเป็นเรื่องของใจเพราะฉะนั้น ความเจ็บปวดหรือว่าความแบบความเสียใจอ่ะมันเป็นสิ่งที่เทียบกันไม่ได้เลยมันเป็นสิ่งที่อุ้ยถ้าฉันเป็นอย่างงู้นฉันจะทำอย่างนี้มันมันมันเป็นแบบนั้นไม่ได้นะเพราะว่าทุกคนแบบก็มีความรู้สึกเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็แบบ ต้องให้กำลังใจกันนะจริงๆนะเวลาที่เจอคนรอบข้างหรือว่าเป็นตัวคุณเองอ่ะคุณก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเหมือนกันนะคะคุณแม่หมอรู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังหาความหวังจากสิ่งที่มัน มันเป็นแบบ มันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแล้วอ่ะคุณกำลังหาอะไรบางอย่างในกล่องที่มันไม่มีของอะไรอยู่ในนั้นแล้วนะคุณพยายาม คือแม่หมอมองว่าคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะรั้งสถานการณ์รั้งสภาวะรั้งเหตุการณ์รั้งคนคนนี้เอาไว้แต่ว่า คนคนนั้นไม่อยู่แล้วสถานการณ์นี้มันไม่อยู่กับคุณแล้วนะคือให้คุณพยายามทำแค่ไหนอะคือมัน มันมันไม่โอเคจริงๆเออมันคือมันมันว่างเปล่าไปแล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบโอเคลองพักจากสถานการณ์ตรงนั้นนิดนึงแล้วเงยหน้าขึ้นมาคุณจะรู้ว่ามันมีอีกหลายอย่างที่แบบพร้อมที่จะให้คุณ ได้แบบ พร้อมที่จะเติมเต็มหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะ การที่แบบเรามองไปที่เก่าแล้วมันไม่เห็นคำตอบ แล้วก็พักแต่ตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ลองใช้ชีวิตลองแบบหาทำอะไรที่สนุกสนุกนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะความรู้สึกดีๆคำตอบดีๆ สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าคุณเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะตอนนี้มันเจาะรอหน้าคุณแล้วแหละ แต่ว่าคุณยังเสียใจกับเรื่องเก่าอยู่นะ อย่างที่ไพ่ Oracle บอกออกมาเลยนะคะ อย่างที่ไพ่ Oracle ออกบอกออกมาเลยว่า อันนี้ไพ่ทาโร่นะ แต่ที่ไพ่ Oracle ออกมาเมื่อตะกี้คือจะต้องจะต้องวางแล้วล่ะนะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ทำมันไม่ได้มีประโยชน์ต่อพลังงานต่อชีวิตคุณแล้วนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ อืมณตอนนั้นคุณทำดีที่สุดของคุณแล้วนะ อย่าโทษตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเอง คือณตอนนั้นอะ แม่หมอเชื่อว่าทุกคนทำดีที่สุดแล้ว จริง ๆนะคะ ให้อภัยตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เยอะๆนะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นมองอะไรใหม่ ๆ นะคะ เริ่มต้นคิดใหม่ สร้างความคิดสร้าง mindset ใหม่ๆนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆ ดีมากๆที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้น อของเก่าถ้าสมมติว่ายัง move ไม่ได้ใช่ไหมก็ให้มันอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ แต่ว่าให้รู้ว่ายังไงเราก็ต้องเดินออกมานะคะ จะช้าหรือเร็วก็ต้องเดินออกมา แล้วการที่เราเดินออกมาเร็วเชื่อไหมว่าสิ่งดีๆที่มันเหมาะสมมันคู่ควรกับเรามากที่สุดสถานการณ์ที่มันคู่ควรกับเรามากที่สุดอ่ะมันจะเข้ามาเร็วเท่านั้นนะแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออทำไมไม่ออกมาตั้งนานแล้ว ลองกัดฟันนิดนึงนะ ลองแบบอึดใจเดียวนะคะ แล้วตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ต้องตอนนี้ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมา หลักฐานมันน่าจะประจักษ์แล้วว่ามันทำให้คุณแบบเครียดขนาดไหนทำให้คุณพลังงานตกขนาดไหนทำให้คุณแบบร้องไห้เสียใจขนาดไหน คือคุณก็เจ็บปวดมากๆ เพราะฉะนั้น คุณพยายามที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น แต่ว่า มันก็เป็นเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ต้องกลับมาดูดูตัวเองแล้วล่ะว่าไหวไหม ซึ่งแม่หมอรู้สึกว่าเดินออกมาเถอะนะ เพราะว่าพลังงานคุณเนี่ยสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลย ไม่ควรที่จะมาเสียใจกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวให้ไพ่บอกดีกว่าว่า ถ้าสมมติว่าคุณสามารถออกจากตรงนี้ได้ สามารถ let go จากตรงนี้ได้ แล้วสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ จะมีสิ่งดีๆอะไรรอคุณอยู่นะคะ เราแอบมาดูแอบมา sneak peek กันนิดนึงนะ Seven of Pentacles นะคะ เปิดต่ออีกนิดนึง The Hermit โอ้เลิศนะ สติปัญญา Queen of Pentacles คุณ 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 ไพ่เหรียญขึ้นมา สาม ใน สี่ แล้วก็ไพ่ The Hermit ขึ้นมา Seven of Wands แม่หมอ เอาเลยนะ เอาเลยนะ ถ้าสามารถปล่อยจากตรงนี้ได้ ถ้าสามารถเดินออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ได้ ถ้าสามารถตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะเดินออกมา แล้วไม่หันหลังกลับไปอีก เชื่อไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น การเงินจะดีขึ้น อย่างแรกเลยการเงินจะดีขึ้นมากๆนะคะ คุณจะเห็นว่าเรื่องอื่นในชีวิตอะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบมาตรงๆใช่ไหม แต่ว่าเรื่องอื่นในชีวิตที่มันแบบเป็นทางอ้อมอะมันจะดีขึ้น คุณจะเห็นการเงินคุณดีขึ้น คุณจะเห็นว่าคุณทำงานตื่นเช้ามาแล้วทุกอย่างมันสดใสมากขึ้น มันจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนชีวิตมัน มันมันมีคุณค่ามากขึ้นอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาพลังงานเก่ามันค่อนข้างที่จะบดบังแบบ แสงสว่างในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะ แล้วคุณเป็นคนหนึ่งแม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง ถ้าสมมุติว่าเอาพลังงานนี้ออกไปได้ ถ้าสมมติว่าสามารถวางพลังงานนี้ได้นะคะ สิ่งที่ได้มาแน่นอนคือหนึ่งความมั่งคั่งนะ ในเรื่องการงานเนี่ยจะเห็นการเติบโต อย่างแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะได้กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วคุณจะได้มองเห็นอะไรที่กว้างขึ้น คุณจะรู้เลยว่าเออจริงๆแล้วสถานการณ์นั้นบุคคลนั้นงานนั้นมันไม่ได้เหมาะสมกับฉันเลย เพราะว่าเรามีคุณค่ามากกว่านั้นที่จะต้องไปพยายามขอพยายาม พยายามเบกอะพยายามแบบ ร้องขอความรักร้องขอความเห็นใจร้องขอให้ใครมาเห็นคุณค่าเรา เรามีค่ามากกว่านั้น เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเราก็มีค่าของเราตรงนี้นะ คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาแล้วที่แม่หมอดีใจที่สุดคือไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit ออกมาว่าถ้าคุณสามารถออกมาจากพลังงานนี้สถานการณ์นี้ได้อะปัญญาภายในจะเกิดนะคะ คุณจะได้กลับมาทบทวนตัวเอง คุณจะได้กลับมาหาตัวเอง คุณจะได้กลับมาเยียวยาตัวเองแล้วนำทางตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ คุณปัญญาคุณเนี่ยมันจะสว่างโล่เลย แล้วคุณจะ คุณจะมองเห็นว่าทำไมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมเหตุการณ์นี้ถึงผ่านเข้ามาในชีวิตคุณทำไมเหตุการณ์นี้ถึง เข้ามาเข้ามาเพื่ออะไร แล้วคุณอ่ะจะได้ปัญญาจากมัน คุณจะได้พลังงานจากมัน แล้วมันจะแปรเปลี่ยนพลังงานมันจะมีการแปรเปลี่ยนในชีวิตเนาะแล้วก็ไปแบบกระจายให้สิ่งต่างๆในชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าคุณสามารถออกจากพลังงานเก่าๆได้นะแม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ ตอนนี้ถ้าได้ได้คลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณแล้วนะ ถึงเวลาเริ่มอะไรใหม่ๆแล้ว โอเคไหม ชีวิตเรามันจะต้องแบบมันต้องสนุกอะไหนๆเราก็เกิดมาแล้วเนาะ ให้เราได้แบบ experience หลายๆอย่างให้ได้มากที่สุดอะไพ่ออกมา confirm ถ้าออกมาจากพลังงานเก่าได้ ถ้าออกมาจากสิ่งเก่าได้ความสุขกลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไพ่ Ten of Cups ออกมา ความสุขไม่ใช่แค่มากับคุณแต่มาจากสิ่งรอบข้างคุณทั้งหมดเลยด้วยนะคะ ความสุขนี้มันจะกระจายไปให้คนรอบข้าง กระจายไปให้สิ่งรอบข้างนะ แล้ว ชีวิตสดใสอะโอ้สดใสเลยนะคะ โอเค มันจะออกมาก็ต้องออกมาอ่ะไปต่อได้แบบ เลิศเลิศเลย เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินคลิปนี้นะ ให้ลองกลับมาหาตัวเองแล้วพิจารณาสิ่งที่มันเกิดขึ้นดูนะคะ เพราะว่าคุณ คือคุณต้องได้ไปต่อแล้วอะอืมนะจุดๆนี้คือคุณควรที่จะไปต่อแล้วนะ แล้วก็รักษาพลังงานตัวเองให้ดี เพราะว่าความสุขความ มั่งคั่งความสดใสในชีวิตคือมันรอคุณอยู่ มันจ่ออยู่หน้าบ้านเลยนะ ตอนนี้คุณแค่ต้องแบบเคลียร์พลังงานเก่า ปล่อยมือจากสิ่งเก่าๆ หรือปล่อยมือจากความคิดที่ว่ามันมันมันควรที่จะดีกว่านี้ หรือมันอาจจะดีกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม บางอย่างเราจำเป็นที่จะต้องปล่อยมือมันก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า ถ้าสมมติว่าเราปล่อยมือมันไปแล้วมันยังกลับมา แสดงว่ามันเป็นของเรา แต่ถ้าเราปล่อยมือมันไปแล้วแล้วมันไปเลยอ่ะก็ขอให้มันโชคดี <laughs> ขอให้สิ่งๆนั้นโชคดี ขอให้คนคนนั้นโชคดีนะคะ แล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อไป แล้วก็หาอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุด อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นของของของเรา คนของเรานะ แล้วอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะใช้ชีวิตได้อย่างสบายเลย เพราะเอาจริงๆมันก็ใกล้หมดปีแล้วเนาะ อะไรที่สามารถเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะคะ อะไรที่สามารถเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะ อุ้ยแม่หมอจะจำ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแม่หมอขอ เอาอีกไหมเอาอีกสักสองใบก่อนไปปิดคลิปแล้วกันเนาะนะคะ เดี๋ยวความมั่นคงมันจะกลับมานะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันดูงงๆมันอาจจะดูแบบจับจุดไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเคลียร์พลังงานนี้ออกได้นะอึดใจเดียวอึดใจนิดเดียวนะคะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะ เพื่อสิ่งที่ดีกว่าจริงๆ ความมั่นคงจะกลับมาความสุขจะกลับมาคือ มันจะดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจิตใจคุณเนี่ยมันจะได้เคลียร์มันจะได้พักมันจะ คุณจะรู้สึกว่า เออ รอช่วงเวลานี้มานานแล้ว รอช่วงเวลาที่สมองไม่ต้องคิดอะไร รอช่วงเวลาที่สามารถวางทุกอย่างได้นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคุณคุณสมควรได้รับการใช้ชีวิตที่มันแบบเบาสบายนะ อะไรที่แบบมันไม่โอเค มันพยายามออกไปจากชีวิตคุณอ่ะ คุณบางทีมันก็ต้องปล่อยบ้างนะ เพื่อที่จะเราจะรักษาตัวเอง แล้วก็เพื่อที่จะแบบให้สิ่งสิ่งนั้นได้เติบโตในทางของของเขาเองของสถานการณ์นั้นเองนะคะ โอเค คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แม่หมอก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแชร์อ่าคอมเมนต์ subscribe แล้วก็ Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอได้นะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็อย่าลืมทักมานะคะ ก็ไฟไฟคิวกันนิดนึงเนาะ <laughs> นะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นวันที่ดีนะคะ ก็ have a nice day bye bye.